ตำนานผี Sleepy Hollow ผีหัวขาด ล่าหัวคน Headless Horseman คำเตือนคลิปเปิดเผยเนื้อหาบางส่วนของภาพยนตร์ ปลายศตวรรษที่ สิบแปด ได้เกิดเหตุฆาตกรรมจากชายไร้หัว ใครก็ตามที่ตกเป็นเหยื่อจะถูกบั่นคอจนขาดสะบั้น และที่สำคัญไม่เคยมีใครพบศีรษะของผู้เสียชีวิต ภาพยนตร์จะดำเนินเรื่องผ่านตัวละครชื่ออีคาบอดเคลน เขาเป็นนักสืบหัวก้าวหน้าหลงยุค ที่แอดไมล์บอกว่าหลงยุคนี่คือหลงยุคจริงๆนะครับ ในยุคนั้นน่ะเวลาจับตัวผู้กระทำผิดได้จะไม่มีการสอบสวนอย่างเป็นระบบ หรือการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ คือคิดว่าผิดก็ลงโทษเลยอ่ะ แม้แต่การผ่าพิสูจน์ศพยังถูกหาว่านอกรีต และด้วยอีคาบอดเขามีความคิดแบบนั้นนะครับ เขาเลยไม่เห็นด้วยกับระบบกฎหมาย และพยายามเปลี่ยนแปลงมัน ซึ่งแน่นอนครับผู้ใหญ่ไม่ชอบ มันดูขวางหูขวางตา ศาลเลยท้าทายว่าถ้างั้นน่ะ นายไปลองไขคดีที่เมือง Sleepy Hollow ในเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ที่นั่นมีคนถูกฆ่าตายไปสามราย ทุกคนล้วนหัวขาดคุณจงเอาความรู้กับเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่คุณมีไปทดสอบดู และจับตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้ คุณจะรับบททดสอบนี้ไหม อีคาบอดเคลน ซึ่งแน่นอนครับ พระเอกของเรารับ บรรยากาศภายในเมือง Sleepy Hollow ดูหนาวเย็น น่าสยดสยอง และเต็มไปด้วยหมอก อีคาบอดเคลนได้เข้าไปคุยกับผู้นำประจำหมู่บ้าน อีคาบอดเคลนเขาบอกว่าเขาเป็นนักสืบจากนิวยอร์กต้องการมาหาฆาตกรฆ่าตัดหัว ถ้ารู้อะไรอ่ะโปรดเล่าทุกอย่างให้ผมฟัง ทั้งห้าคนก็บอกว่ามันเป็นฝีมือของชายขี่ม้าไร้หัว เขาเคยเป็นทหารรับจ้างชาวเฮสเซียน เจ้าหญิงเยอรมันน่ะส่งตัวเข้ามาในแถบนี้ เพื่อควบคุมชาวอเมริกันให้อยู่ในอำนาจของอังกฤษ เขาต่างจากเพื่อนร่วมชาติคนอื่นๆ คนอื่นน่ะมาเพราะเงิน แต่เขาอ่ะมาเพื่อฆ่าคน ที่ไหนมีการรบคุณจะได้พบเขาพร้อมกับอาชาที่ชื่อว่าท้ามฤตยู เขามักจะขี่ม้าฝ่าเข้าไปกลางสนามรบ และตัดหัวศัตรูด้วยความหฤโหด เขาเหลาฟันตัวเองให้เป็นเขี้ยว เพื่อเพิ่มความน่ากลัวให้กับคนที่พบเห็น จนฤดูหนาวปี เจ็ดสิบเก้า ไม่ไกลจากที่นี่ เขาโดนศัตรูดักซุ่มโจมตี ม้าของเขาโดนยิงตายในที่เกิดเหตุ ส่วนตัวเขาหนีเข้าแนวชายป่า ระหว่างซ่อนตัว เขาเผอิญไปเจอเด็กหญิงสองคน หนึ่งในนั้นทำไม้หักเสียงดัง เขาจึงไม่มีทางเลือกนอกจากสู้กับศัตรู ในท้ายที่สุดอ่ะเขาแพ้แล้วก็โดนตัดหัวครับ หลังจากอีคาบอดเคลนได้ฟังเรื่องราวของชายขี่ม้าไร้หัว เขาก็ไม่เชื่อนะครับ อีคาบอดเลยทำใจดีสู้เสือและยืนยันว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะเขาจะจับตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้ ในคืนนั้นชายขี่ม้าไร้หัวก็เริ่มล่าอีกครั้งรอบๆหมู่บ้าน Sleepy Hollow จะมีคบเพลิงจุดอยู่นะครับเพื่อใช้ระวังภัยแล้วบางคนน่ะก็มาเพื่อดักยิงชายไร้หัว ชายไร้หัวเขาชอบล่าในความมืดและปรากฏตัวพร้อมเสียงฟ้าผ่าหนึ่งในความสามารถของเขานะครับเขาสามารถควบคุมหมอกให้ไปดับไฟแล้วเมื่อเขาออกล่าสรรพสัตว์น้อยใหญ่จะวิ่งแตกตื่นด้วยความกลัว วันต่อมาอีคาบอดเข้าตรวจสอบศพและพบสิ่งปกติหลายอย่างบาดแผลเกิดรอยไหม้ในทันทีที่โดนฟันเหมือนกับว่าโดนของมีคมที่โดนไฟเผาร้อนๆแต่สิ่งที่แปลกคือที่รอยบาดแผลไม่มีรอยพุพองไม่มีรอยไหม้เกรียมบางคนที่ได้ยินน่ะถึงกับพูดว่า
เปลวเพลิงของปีศาจ
อย่างที่แอดไมล์บอกไปครับอีคาบอดเคลนน่ะเขาไม่เชื่อนะว่าผีมีจริงแต่พอเวลาผ่านไปเขาอยู่ใน Sleepy Hollow ไปเรื่อยๆมันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งที่เขาได้เห็นชายไร้หัวฆ่าคนต่อหน้าต่อตาณตอนนั้นนะเขาถึงกับเป็นลมเลยนะถ้าภาษาไทยน่าจะเรียกว่าจับไข้หัวโกรน วันแล้ววันเล่าชายไร้หัวยังคงออกล่ามนุษย์อย่างต่อเนื่องแม้แต่เด็กมันก็ไม่เว้น แต่ดูเหมือนว่าชายไร้หัวจะไม่ได้ฆ่าคนมั่วนะครับขนาดเขาโดนคนเฝ้ายามประจำหมู่บ้านยิงอ่ะเขายังเดินผ่านโดยไม่ทำอะไรพอคนเฝ้ายามเอามีดปาใส่เขาก็แค่ดึงมีดออกมาแล้วปาใส่ขาคือเหมือนว่าเขาไม่ต้องการฆ่าแค่อยากให้มึงหยุดตามกู ยิ่งอีคาบอดเป็นคนที่มาจากที่อื่นน่ะเขาแค่เอาดาบแทงหัวไหล่ให้เจ็บแล้วก็หมดสติไปแต่สมมุติถ้าคุณวอนมากๆกัดไม่ปล่อยเขาสักทีเขาก็พร้อมจะฆ่าคนที่ขวางทางแล้วด้วยความที่ชายไร้หัวเขาตายไปแล้วอาวุธที่มนุษย์ใช้จึงไม่สามารถทำอะไรเขาได้โอเคแหละปืนยาวอาจจะทำให้เขาช้าลงได้นิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรหรือต่อให้โดนไฟเผาเขาก็ไม่สะทกสะท้านสิ่งที่พอจะทำให้คุณมีชีวิตรอดได้นะครับคือคุณน่ะต้องหนีออกจากเมือง Sleepy Hollow หรือวิ่งเข้าไปหลบในโบสถ์เพราะว่าสถานที่นะแห่งนั้นน่ะเขาไม่สามารถเข้าไปได้แต่นั่นไม่ได้แปลว่าคุณปลอดภัยนะครับตอนเป็นคนน่ะเขาก็เก่งเรื่องฟันดาบต่อสู้พอเป็นผีเขาได้ buff แรงเยอะขึ้นเขาสามารถโยนไม้มาปักคุณจากระยะไกลถ้าคุณไม่ทันระวังตัวและปิดท้ายด้วยการฟันหัว อิคาบอดเคลนตามสืบจนเริ่มจับต้นชนปลายถูกและรู้ว่าศพของชายไร้หัวฝังอยู่ที่ไหนเขาว่าขี่ม้าจนมาถึงบริเวณหลุมศพของชายไร้หัวซึ่งมันน่าแปลกมากครับป่าแถวเนี้ยจะไม่มีเสียงสรรพสัตว์อะไรทั้งสิ้นมีแต่ความเงียบอีคาบอดค่อยๆเดินจนมาถึงสถานที่ที่เรียกว่าต้นไม้แห่งความตายต้นไม้แห่งนี้คือหลุมฝังศพของชายไร้หัวที่รากต้นไม้เป็นประตูระหว่างนรกกับโลกมนุษย์และเต็มไปด้วยหัวของคนที่เขาฆ่าอีคาบอดเคลนขุดหลุมศพของชายไร้หัวเขาพบว่าที่หลุมศพอะไม่มีกะโหลกและนี่คือเหตุผลที่ชายไร้หัวออกล่ามนุษย์เพื่อหาหัวของตัวเอง เคลนสืบจนรู้ว่าชายไร้หัวทำงานให้ใครบางคนซึ่งคนนั้นก็คือมิรันดาแวนทัสเซลภรรยาใหม่ของบอตัสแวนทัสเซลณขณะนั้นนะครับมิรันดาเธอจับตัวแคทเธอรีนลูกสาวของบอตัสและเล่าประวัติให้เธอฟังว่าเธอคือต้นตระกูลของนักแม่นธนูในอดีตเธออาศัยอยู่กับพ่อแม่และน้องสาวไม่ไกลจากที่นี่จนกระทั่งวันหนึ่งพ่อของเธอตายครอบครัวของเธอโดนขับไล่ออกจากที่ดินทั้งๆที่รับใช้มาหลายปีเมืองแห่งนี้มันไร้เมตตาไม่มีใครต้อนรับแม่ของฉันเพราะว่าแม่ของเธอถูกสงสัยว่าเป็นแม่มดซึ่งก็เหมือนจะใช่ครับวิชาต่างๆของแม่ถ่ายทอดมาสู่ลูกคุณจำเด็กสาวที่ผมเล่าไปเมื่อต้นเรื่องได้ไหมคนที่ยืนประจันหน้ากับนักรบคนนั้นน่ะนั่นแหละคือมิรันดากับน้องสาว หลังจากเห็นนักรบคนนั้นตายในวินาทีนั้นเองอ่ะเธอก็เสนอขายวิญญาณให้ซาตานเพื่อปลุกวิญญาณทหารเฮกเซียนมาล้างแค้นเธอมีความต้องการที่จะยึดที่ดินในอดีตของเธอคืนและกอบโกยทรัพย์สมบัติทั้งหมดของตระกูลบอตัสแวนทัสเซลมิรันดาเป็นคนสั่งให้ชายไร้หัวฆ่าคนตามพินัยกรรมและคนที่รู้เห็นในพินัยกรรมถ้าตามกฎหมายพอฆ่าทั้งหมดนั้นนะครับที่ดินแล้วก็ทรัพย์สมบัติจะตกเป็นของเธอเพราะว่าเธอเป็นเมียไง อีคาบอดเคลนตามร่องรอยต่างๆจนได้มาเจอกับแคทเธอรีนาและได้เข้าสู้กับชายไร้หัวซึ่งมันเป็นการต่อสู้ที่ทุลักทุเลครับสู้ไปหนีไปเพราะว่ามันสู้ไม่ได้อยู่แล้วล่ะ หลังจากการต่อสู้ที่ยาวนานเคลนก็สามารถแย่งกะโหลกชายไร้หัวจากมิรันดาแล้วก็โยนให้แก่เขาณตอนนี้ชายไร้หัวเขามีหัวแล้วและไม่จำเป็นต้องฟังคำสั่งของมิรันดา ทหารเฮกเซียนเลยจับตัวมิรันดาขึ้นอาชาและจูบเธออย่างดูดดื่มดูดดื่มขนาดเห็นเลือดออกปากอะครับ <laughs> หลังจากนั้นเขาก็ควบอาชากลับมิตินรกพร้อมกับมิรันดา ชอบกันไหมมาทิ้งคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับสุดท้ายนี้นะคุณสามารถสนับสนุนช่องผมได้ง่ายๆโดยไม่ต้องเสียตังค์ก็ได้นะครับเพียงแค่กดกระดิ่งกดไลค์ทิ้งคอมเมนต์แค่นี้มันก็ช่วยดันช่องดันยอดวิวให้ผมได้มากๆแล้วครับแต่ถ้าใครมีกำลังทรัพย์มากพอสามารถสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนค่าข้าวผมได้ขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน